I อรหังสัมมาสัมพุทโธพระขาวาพระภูมีพระภาคเจา้าผู้ไกลเกลเลตรัสรุ้เองชอบตังพาะขาวันตังอภิวาเดมมคา เจ้าอภิวากราบไว้พระภูมิพระภาคเจ้าพระองค์นั้นสวาขคาโตภะาเาว่าตาธรรมโมพระธรรมอันพระภูมิพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว ตงังธรรมนังมัสสัมิขาเจ้าอภิวาทกราบไหวพระสวาขาโตภะคะวะตาธรรมโมพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว ตังหัมมังนัมัสสัมิขาเจาวนัมสการกราบไว้ซ่งพระธรรมนั้นสุปฏิปันโนภาขวะโตสาวกสังโฆพระสงสาวว ของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ปฏิบัติดีแล้วตังสังขังนะมามิคาเจ้านอบน้อมกราบไหว้ซึ่งพระสงฆ์นั้น อาระหังสัมมาสัมุธทธังภาขวันตังสาระนังกะโตขาเจ้าถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ตรัสรู้เองชอบพระองค์ใดว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริง อิเมหิสักการะตังมาคาวันตังอภิปูชยามิขาจ้าบูชาซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ยะ มหังศวาขาตังหาขวตาธรรม,มังสระนังกะโตขาเจ้าถึงแล้วซึ่งพระธรรมอันพระภูมีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้วเหล่าใดว่าเป็นที่พึ่งกำรรจัดภัยจริง อิเมหิสักการหิตังสังขังอภิปุชยามิขาจาบูชาซึ่งพระสงฆ์หมู่นั้นโดยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ ยามาโคมะยัางพระวันตังสรนงคตาอุริสะปภะชิตายโนภพระวัทถายาสจจะมายัางพระวัตโธธามังโรเจมาอิเมหิสการหิตังพระวันตังสัสสะธามังสสาวะกสังขังอภิปูเชยามะอันนาดานิมายันตังพระวันตังวาจายะอภิทุตุงปุพภาคณะมะการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อนัมยังบุตหาภิทุติงกโรมาเซโยโสตถะคตอวระหังสมมาสมพุทโธวิชาจารณะสามปโนอาสุกโตโลกวิโูอนุตโรปุริสธรรมัสสาริสัต าเทวมนุษย์นังบุตรโภพเขาวาติยออีมังโลกังสาเทวกังสามาลาังสาพรามะัง สาสนามาพระมันิปาชังสาเทวามนุสังสัยังอภิญญาสาจิกตะวาปเวเดสิโยธรรมังเทเสสีอาทิการละยานังมัดเจกัละยานังปาริโยโซลังปาริโยสานะการละยานังสาสทั้งสัพพายัญจานังเกวาลละปาริปุณังปาริสุทังพระมัจะลี้ยังประกาเสสีต่า มาังภาควันตังอภิปูชยามิตะมาังภาควันตังสิรษานะมาเมียันนม่ยังรรม,มาภิทุติงกโรมเเซ โยโสสวาคาโตพคะกวตาธรรมูสนันทีที่โกากาลิกโกาเอหิอาาปัสสิโกโอปนญยิกโกาปัจจตังเวทิตาโพวินยหิตะมะหังธรรม,มังพิปูชิยามิตะมะหังธรรม,มังสิระาสานะามามี หันนามยังสังขาภิทุติงกรโรมาเสยเยื่อสสุปฏิปันโนอภาเขวะโตสาวกสังโฆผุชุปฏิปันโนอภาเขวะโตสาวกสังโฆอย่าญาปฏิป,ปันโนอภาเขวะโต สาวกสร้างโคสามีจิปฏิปันโนอภะคขวะโตสาวกสร้างโคยะทิทังจตารีราาาปุริสายุคานิอัตถุริสสะปุคลาเอสาภะคขวะโตสาวกสร้างโคอ,อาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขิเนยโยอัน nut taang punja hitang lo ke tak api puca yami tak mahang sanghang si rasami handangatipanmakhayo สั่งเวขาวัตุกับปริกิตขณะประท่านจะอานามาเซผัวโทสุสุโทกาลุนามหานโวโยจันตสุทัพรายาโนจลโลโลโยตัสตสุทัพรายานะโลจโนโลกัสะปะปุปะกิเลสสัคตะโกวันดามิบุตรังอาหามาทาเรณตัง ทัมโมอาปฏทิปเวยะตัสสะสัตถุโนโยอมะขาปากกักมมะตะเพรหพินกโกโลกุตารโยจตัตถะทิปโนวันดามิบุทังอาหามาทะเลนะตังสังโฆาสุเขตาพยาติเขตาสัญโตโยอาทิธาสันโตสุขาานุโพระโกโลลวะะหีโนอาลิโยสุเมระโส วันดามีสร้างขังอาหามาทะเลนตังอีเจวะเมกันตาพิปูชเนยักังวาทุตายังวานทยาตาภิสร้างขาตังปุยังมะยายังมามาสาภูปัทวามาโ้นตุวเวตาสาปภาวาสิทธิยา เมื่อไอ้าตาทาขาโตโลเกอุปัโนอาระหังสัมมาสัมุทโธธรรมโมจเทสิโตนิยานิโกอุปัสสมิโกบาลินิภาริโกสัมโูหะคามินิสุขาตาปเวหิตโตมายันตังธรรมังสุตวะเอวังชานามะ ชาติปีทุกขาชระปีทุกขามระนำปีทุกขังโสกาปาลิเทวะทุขาโทมนาสุปายาซาปีทุขาอาปิเยหิสัมปโยโคดุโคปิเยหิวิปโยโคดุโคยํมปดช่างนละพาติตมปีทุกขังสรังคิเตนาปัญจุปาทานขันธาทุกขาเสยาทิถังรูปูปาทานขันโทเวทานุปาทานขันโท สันยุปาทานคันโโสังขารูปาทานคันโโหวิญญาณูปาทานคันโโเยสังปริญญาญาทารมโนโสภะขวาเอวังพาหูลังสาวะเกวิเนติเอวังภาขจันน ah ัสะภาขวัตโตสาวะเกสุอน ah ุสาสน n i ha h u า a pa w a t รูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขารอนิจจาวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขารอนัตตาวิญญาณังอนัตตาสาเพสังขารอนิจจา สาเพธธรรมานัตตาติเตมายังโอตินนาฮาชาติยาชารามรเนนะโสเกหิปาลิเทเวหิทุเขหิโทมานาเซหิอุบายเซหิดุโคตินนาทุขะปเรตาอาเปวานามิมาสเกวัลลาสัตุขะคันหาสันตะกิริยาปัญญาเยดาติจิระปารินิพุทธมปิตังพระขวันตังสารนังกัตตา ธรรมันจะสังขัญจะตาสับพขาวตัวซาสนังยัทธาสติยัทธาพลังมานาสิกโรมะอนุปปิปัชฌามะสาสานุปปิปติเอมัสักวัลสักเกวลสักทุขขันธัสสะอันตรกิริยายาสังวัตตุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสารนังัจามิอัมมังสารนังัจามิสังฆสารนังัจามิโดติยัมปิพุทธังสารนังัจามิโดติยัมปิธรรมังสารนังัจามิโดติยัมปิสังฆสารนังัจามิตาติยัมปิพุทธังสารนังขจามิตา ติยัมปิธัมมังสารนังกัจจามิตักทยัมปิสังขังสารนังกัจจามิอิติปิโสภะเขวะระหังสัมมาสัมพุทโววิชชาจรณสัมปันโนสุกะโตอโลอกวิดูอานุตารัวปุริสัทธม์มาซาอาราธิสัต ถ้าเทวมนุษสานังบวชโทพระเขวาติสวะผ่าตัววตาธรรมัวสานเิศิโกากาลิโกะเอหิปัสสิโกะโอปนัยโกะปัดจัดตังเวธิตาพวินโยหิเตสุปฏิปันโนะคะเขวโตสาวกสังปะอุชุปฏิปันโนะคะเขวโต สาวกสังผ <Catholic. S 2> ัวยาญาปติปันโนถ้าเขาว่าโตสาวกสังผัวสามีปติปันโนถ้าเขาว่าโตสาวกสังผัยสาที่ทางจตาริปุริสายุคานิอัถาปุริสสะปุคันลาเอสาภเขวาโตสาวกสังผัวเอาเนยโยปาหูเนยโยทักขีเนยโยอัน karak Niyowa anu tarang Pujak getang Loasa พาหุงสหาสัมภินิมมิตาสาวทันตังครีเมขลังอุทิตโครสเสะมารังธานาธิธรรมวิธินาชิตาวามุนินโทวตันเตชาสาภวตุเตชยมังขาลานิมาราติเลกามพิโยชิตสัสสะมาราติเล มาราติเรกามพิโยชิตสาสภรัติงโพรัมปนาละวะกรมะคม,มทัตทยักขังขันเตสุทันตาวิธินาชิตวามุนินโทวตันเตชาสาภวตุเตชายะมังคลานินาราคิลิงคาจาวรังอาิมาตาภูตังทาวะ ขิจากามสิเนีวสุทารรนันตังเมตัมภูเสกวิธินาชิตวามุนินโธตันเตชะสาภวสุเตชยะมังคะลานิอุขิตะขังขามติหาทสุทารรนันตังทาวันติโยชนะปัถังคุลิมาละวันตังอิทิพิสังขตาโนชิตวามุนินโธตันเต ชาสาภวตุเตชยะมังคะลานิกตะวานักตมุทารังอิวาขาพานียาจินจายทุทวจนนังชานากายมัตเชสันเตนโสมวิจินาชิตาวามุนินหวตันเตชาสาภวตุเตชยะมังคะลานิสัตจ,จังวิหายามติสัจกวาระเกตุงวาทาพิโร ปิตมามาังอาติอันทาภูตังปัญญาปะทีปัชชลิตโตอาชิตาว,วามุนินโทตันเตชาสาภาวัตุเตชยะมังคะลานินันโทปาน,นทาภูชะคังวิผู้ทางมหิตทิงปุเตนะเถระผู้ชัเกนะธามาปยันโตอิทูปะเทสาวิหินาชิตาว,วามุนินโทตันเต ชาสาภาวตุเตชยะมังคลานิทุขาหทิีิพูชเคณสุทัตถะหัตถังพราม,มังวิสุลทิชุติมิตรสิศกาทิภากาภิกานังหายานาขาเทนาวิธินาชิตาวามุมนิโทตันเตชาสาภาวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชจยมังคลาอัต ทาคาดทาโยวาจโนทินาทิเน,านาสาระเตมตันดีหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตทวานิโมขังสุขังอภิคะเนยณะโรสะปัญโยมหากาลุนิโกนาโทหิตายาสาบมณนนานังอากาปโตปาปมวนาติ มันต้องเหรหบอเพราะว่ามันนักแล้วรออันก็แเพรเลยว่าเพรไม่ตาเนาะโอเคเนาะเนาะเดี๋ยวเราก็มาว่ากันใหม่เนาะเดี๋ยวก็มาว่ากันใหม่แพ้ไม่ตานะฮะสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทางสิน้นอาเวรา จงอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพญาปัชชาจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาะจงอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตานังปริหารันโต จงมีความสุขก,กายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดภาวะตุสาพมังการังราันตุสาปเดวัตตาสาพาพุทธ,ธานุภาเวนาสทาโสทีภพะวันตุเตภาวะตุสาพมังการัง ราคันตุสาปเทวตาสะภะธรรมานุภาเวนะสัทธาโสธีพระวันตุเตภาวะตุสะพมังการังราคันตุสาปเทวตาสะภะสังขานุภาเวนะสัทธาโสธีพระวันตุเต ยาม่มะโคตังพะวันตังสระนังกตาอุลิะพะขวาวัสธายะสจัตังมังโลเจมาอิเมหิสการหิตังพะวันตังสัตสัธังมังสัสาวกสังขังอวิปูชยามะอะหังก็ได้นะครับนะฮะนะฮะก็ปาอันนี้อาราธนาศินก่อนแล้วก็ขึ้นขอศินห้าแล้วก็โจไปพันตานะนอแต่เวลามันมีจํากัดก็เอาศินห้าก่อนนะครับแต่ถ้าจะเอาเต็มยศเต็มสูตนี่ก็ได้อยู่นะ อันนี้คือพ้นของว่านะฮะเป็นบูชาพระแล้วก็บูชาอ่ากามืงเขาว่าบูชาหรือกูชาก็แล้วแต่นะบาวังตี้ิ่นก็อันนี้แหบูชาอ่าบูชาแล้วก็ขอนะขอขอเออนนั่งสมาธิแล้วเออนั่งสมาธิตัวลูกนั่งอีนะฮะเอาเท้าขวาเนี่ยทับเท้าซ้ายนะเอามือซ้ายทับมือขวาแล้วก็มือขวาทับมือซ้ายแล้วให้มันจบกันแบบนี้ทำมัวหองมมีต้องเป็นแบบนี้อันนี้กลับชาติมาเกิดอะไรไหม นี่ปรหลาฐานในตอนวันเห็นนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยกับชาติมาเกิดไม่ได้สีมาแต้มหรือว่าโดนวัตถุเคมีแต่อย่างใดวิจัยมาจากหมอตางประเทศนะสี่หมื่นห้าพันคนห้าสิบปีนะหมอตางประเทศนะสี่หมื่นห้าคนที่เป็นคนไข้นะครับแล้วก็อยู่ไม่นานนักอยู่ได้ไม่นานนะอ่เชื่อผมนะเชื่อผมอยู่ได้ไม่นานแน่ๆเปลี่ยนนะฮะประธานาธิบดีของอเมริกานะเขาพูดคําเดียวนะบารักสมัยบารักเนะี่ยพูดคาเลยเชนเชนคําเดียวนะะเป็นประธานาธิบดีเลย เป็นคนผิวสีเนี่ยคนสีดำาลยคนแรกอ่ะที่ได้เป็นป,ป,ปนอปปนอประธานาที่ประดีคือเป็นผู้เป็นใหญ่ของรัฐเลยนะฮะห้าสิบรัฐเนี่ยนะฮะผมไปมาหมดแล้วครบหมดแล้วนะ,ะแล้วก็ต่อไปผมจะไปจีนบ้างนะ,ะเพราะว่าอเมริกากับจีนมันบึ้มบมบ,บ้างกันอยู่นะผมก็จะไปจีนนะครับเพราะ,ะ,ะสุดท้ายผมขอสีเหอะนะฮะผมขอสีนเหอะนะะ,นะ,ะขอบินบาทเอาสีนนะฮะอ่ะข้อแรกคืออะไรอ่ะปานาใช่ไหมปานาคือรู้อยู่แล้วนะเพิ่งละเว้นจากการค่าสัตว์นะ ปาณาติปาทาเวระมะีสิกขาปัทังสมาธิยาเมอะดินนาดานาเวรมณนีสิกขาปัทังสมาธิยาเมกาเมสุมิชาจาราเวระมะีสิกขาปัทังสมาธิยาเม มุสาวาดาเวรัมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิสุราเมรยาพมาทัทธาวิรัสุราเมรยะมัททัปสุราเมรยะมัทภปพมาทัานาเวรัมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัจพมัทพมัตสุราเมรยะมัจพมัท เฮ้ยเคยได้แล้วทำไมไม่ได้วะสุราเมรยมจชาปมาทท่านาเวรมณีสิขาธรรมาสุราเมรยมัจชาปมาทท่านาเวรมณีสิขาปะทังสมาธิยามิสุราเมระมัจชาปมาทท่านาเวรมณีสิขาปะทังสมาธิยามิโอเคนะครับใช้เวลาอยู่25นาทีก็ไม่ถึงครึ่งชัง่วโมง ก่อนอกก่อนออกก่อนว่าไปทารู้ละต่อนะว่าต่อที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปที่ศูนย์คอมพิวเตอร์ศูนย์คอมพิวเตอร์นะของแห่งชาตินะแล้วก็ดูดาว